อือฮึ
ครับถวายความเคารพครับพ่อรอง
ครับครับ ครับ
ถวายความเคารพลุงดม
ครับ
ครับวันนี้ได้มีโอกาสมาที่อุทัยก็เลย แวะมาเยี่ยมบ้านสังฆประชานุเคราะห์ในโครงการ ดำริของ หลวงพ่อเจ้าคณะภาคสาม เข้ามาดูที่ อำเภอหนองฉาง
อันนี้หมู่
เรียบร้อยสวยงามฮะ
หมู่ห้าครับ
เรียบร้อยสวยงามฮะพร้อมกับเจ้าของบ้านก็ มาอยู่ด้วย ก็ถือว่า เป็นบุญของโยมนะที่หลวงพ่อท่าน
ยกมือไหว้เขาสิ
ดำริ ให้สร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์แล้วก็มีคณะสงฆ์เนี่ย รับงานต่อจากท่านมา แล้วก็เอามาทำมาสร้างให้คุณโยม เพราะฉะนั้นถือว่า คุณโยมก็มีบุญที่สุดแหละนะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวให้ทางหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอหรือทางคณะสงฆ์
กำหนดวันมอบ
ทางทาง
กำหนดกำหนดวันกำหนดมอบ
จังหวัดอุทัยเนี่ย
ครับ
กำหนดวันมอบนะ เดี๋ยวก็จะเรียนให้หลวงพ่อท่านทราบอีก อีกอีก เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งอ่ะก็ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลวงพ่อ <laughs> ที่เมตตามาเยี่ยมเป็นสิริมงคล
ครับ ครับผม
ต้องให้ขวัญกำลังใจกับเจ้าของบ้านก็ได้ครับผม
ครับผม
หลวงพ่อมาก็ถือว่า เป็นมงคลอย่างสูงนะครับ
จริงๆแล้วต้อง
ครับ
ขอขอบคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะภาคแล้วนะ
ครับครับ
ถ้าเกิดว่าท่านไม่สร้างงานตรงนี้ท่านไม่คิดอย่างนี้เนี่ยพวกเราก็อยู่กันแบบ
ครับ ครับ
ธรรมดาที่สุดเลยแต่วันนี้
ครับ มันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ
มีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็ได้สัมผัสกับโยม
ครับ ครับ
ได้เข้าใกล้ชิดกันระหว่างพระกับโยมเนี่ย
ครับ
มีปัญหาอะไรก็คุยกันต่อไป
ครับเมื่อวานบรรยากาศเห็นนายอำเภออะไรต่ออะไรเขาข้าราชการเขา
ใช่ไหม
ที่หลวงพ่อพูดมีกำลังใจขึ้นเยอะแล้วนะ
ครับนะ
ครับเหมือนมีชีวิตชีวาก็กระตุ้น
ครับ นะ
ครับ
เพราะว่าอย่างกับถ้าสมมุติว่าไม่มีงานมอบบ้านเมื่อวานนะ
ครับ
คนที่มาเป็นร้อยสองร้อยคนนะ
ไม่มีโอกาส
ก็จะอยู่บ้านเฉยๆขอโทษอะจะไปทำอะไรบ้างเราก็ไม่รู้อะแต่วันนั้นอะเป็นวันที่เป็นบุญเหลือเกินที่ทุกคนมารวมกันมาเจอกัน
ครับ ครับ
นะพลังมันเกิดขึ้นนะพลังบุญมันเกิดขึ้นมากตรงนั้นแหละและทีนี้พอทุกคนได้รับ ได้เห็นได้รู้ตรงนั้นแล้วเนี่ยเป็นความจริงที่พวกเราทำกันมาคณะสงฆ์ทำมาเนี่ยเขาก็เอาไปเผยแผ่ต่อเพราะฉะนั้นงานเมื่อวานนี้ก็เหมือนการเผยแผ่อย่างอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ
ครับผม
เผยแผ่พุทธศาสนาด้วยเพราะว่า
ครับ
ญาติโยมเขาก็เอาไปพูดไปคุยกันว่าเออคณะสงฆ์แล้วเนี่ย ได้ช่วยเหลือมันก็เป็นอะไรที่จะซึมลึกถึงรากหญ้าทั้งหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ ครับผม
มันย้อนกลับมาหาคณะสงฆ์คณะสงฆ์ก็ย้อนกลับไปหาโยมเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ครับวันนี้ขออนุโมทนาบุญแค่นี้ครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะไปต่อกันอีก
อ๋อครับ
ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มา มา
อ๋อครับตั้งใจแล้วก็พ่อแคล้วคลาดกันตลอด
ครับ ครับผม
หลวงพ่อมาเมื่อก่อนผมบวชนาคไม่เจอครับ
ครับผม